ร้านยำมะม่วงปูม้าครับผม ร้านปากเป็ดทอดเนี่ย หมูครับ
ใช้ทาวมมือชาเท้าชา
ไส้กรอกอีสานครับนี่ ที่เราแนะนำเรามาที่นี่ครับเนี่ยร้านนี้ครับ หอยนางรมอ่างศิลาครับ ตลาดร้านนี้ แกะสดๆครับร้านนี้แกะใหม่ๆน่ากินมากครับร้านนี้สดนะครับ นี่ครับ ปลาสลิดบางบ่อครับผมบริการทอดฟรี ปลานึ่งปลา มีลาบเป็ดมีนี่ฮะก้อยหอยคาโคเขาเรียกตือคาโคคนจีน ในตัวนี้ไปทั่วแล้วครับเนี่ยฮะเจ้าพ่อตลาดนี้ หมูกระทะหมูจุ่มสุกี้นะฮะ สวัสดีครับอยู่กับช่องเทเลอร์สายแดกแล้วครับผมวันนี้เรามาที่ตลาดสะพานแดงครับผมหรือตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปู ซึ่งตลาดนี้ของเยอะมากฮะมีเกือบ300-400 ล้านเนี่ย เยอะจริงๆ EP เดียวไม่พอครับวันนี้เป็น EP ที่2มาฮะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเราไปดูกันไปเลยครับไปเลยลุย เนี่ย ไก่ KFC นะฮะไก่ชีสฮะ มีหลายร้านเลยนะ ทำอยู่ข้างหลังนะครับ
เที่ยวตัวไม่ไหวแขนขาไม่มีแรงเอาซะเลยนะคะยกของหนักไม่ได้ทำงานหนักไม่ไหว ลองนะคะลองเข้ามาที่หน่วยรถประชาสัมพันธ์ของเรา
ครับ หมูทอดครับพริกหนุ่ม
มาทาน้ำมันโยคี ค่ะ ทาแล้ว5 นาทีอาการปวดเมื่อยต่างๆจะค่อยทุเลาลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะหายไปใน
นะครับ
ปวดหัวมึนงงปวดข้างซ้ายย้ายไปข้างขวาก็
หมึกย่างครับ
ถ้าไกลนักนะคะให้เอานิ้วแตะน้ำมันแล้วขยี้ทา
10 บาท15 บาท20 บาท50 บาทมีหลายราคาครับ
หายใจสะดวกนะคะสำหรับพี่น้องที่ลองทาน้ำมันโยคี ทาแล้วจะรู้สึกว่ามันดีนะคะมีประโยชน์ค่ะต้องการเอาไว้ใช้ประจำบ้าน
ตลาดใหญ่มากครับเดิน
มาที่หน่วยรถของเราก็มีบริการเป็นขวดๆด้วยนะคะขวดเดียวใช้กันได้ทั้งบ้านค่ะเก็บได้นานเป็นปีเวลาทาน้ำมันโยคีนี่มันจะรู้สึกร้อนนะคะเพราะว่าน้ำมันโยคีมีส่วนผสมของน้ำมันกระเทียม
ยังไม่ได้1 ใน 4 เลยมั้งนะ ครับเสียงเขาก็จะดังนิดนึง นะครับชิ้นปลาระเบิดครับ
น้ำมันกระเทียมมีที่อินเดียค่ะเมืองไทยไม่มี
ขนมจีนน้ำยา
เวลาทาเราต้องขยี้ให้ทั่วบริเวณที่ปวดแล้วก็นวดตามนะคะ
น้ำยาป่าน้ำยากะทิ หมกต่างๆครับแหนม
น้ำมันกระเทียมจะซึมเข้าสู่ผิวหนังตามรูขุมขน
นี่ร้านนี้ก็คนเยอะเหมือนกัน
จะไปคลายเส้นขยายกล้ามเนื้อ
ร้านยำมะม่วงปูม้าครับผม
ขจัดคราบหินปูนที่เกาะตามข้อ
ครับตัว 25อันนี้ตัว30
ทาเป็นประจำก็จะทำให้อาการปวดเมื่อยต่างๆหายไป
ตัวใหญ่อันนี้ก็ 3 ตัว 100ครับยำฟรีครับผม
หายแล้วหายเลยค่ะเชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
เนี่ยถุงเบ้อเร่อเลยครับ
ปวดเมื่อยตรงไหนแวะเข้ามาอย่าไปนั่งดูยืนดูนั่งดูทีวีโรคมันไม่หาย
ครับ คัด เอาของมาแล้วก็ให้เขายำครับผม
พลานามัยที่สมบูรณ์
ร้านนี้ก็ตัดแต่งครับ
ร่างกายแข็งแรงเชิญมาทาน้ำมันโยคีค่ะแต่ไม่ใช่ทาตรงนี้แล้วจะหายเลยนะคะต้องทาน้ำมันโย
ร้านเยอะครับมีเหมือนกันมั่งต่างกันมั่งแล้วแต่เจ้าครับ ใครเป็นแฟนคลับใครก็ตามสบายครับ นะ ปลานิลครับปลาดุก นี่ร้านเป็ดครับ ร้านปากเป็ดทอดเนี่ย จานละ40ฮะ นี่หนังเป็ดครับผม
ไซนัสภูมิแพ้เส้นเลือดขอดทาแล้วหายค่ะ ท่านใดที่มีอาการเหล่านี้นะคะตรงมาที่หน่วยรถประชาสัมพันธ์น้ำมันโยคีเรามีให้ทากันฟรี
นะ
5 นาทีเห็นผลนะคะ 5 นาทีเห็นผลค่ะเราให้ท่านทา
ครับมาเต็มๆครับ
ไม่เรียกร้องเงินทองใดๆทั้งสิ้นลองมาทากันดูนะคะท่านใดที่มีอาการ
ข้อเป็ดครับอันนี้ เอ็นเป็ดทอด
เมื่อสักครู่ที่ได้บอกไปก็เชิญได้ที่หน่วยรถประชาสัมพันธ์ของเราได้เลย
ร้านเป็ดทอดสมุนไพรครับผม ตลาดนิคมบางปู
เสียงที่พี่น้องได้รับฟังอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์จากหน่วยอนุรักษ์สมุนไพรต้นไม้ใบหญ้าที่นำมาทำเป็นยารักษาโรคค่ะ
ตลาดสะพานแดงครับผม เนี่ยสวยมากเลย นี่ปากเป็ดฮะไส้เป็ด
วันนี้รถหน่วยประชาสัมพันธ์ได้มีโอกาสนำน้ำมันโยคีซ่งเป็นน้ำมันที่สกัด
ปลาอบโอ่งครับผมึ มีปลาดุกปลาช่อนครับปลานิล
สมุนไพรที่มีประโยชน์นานาชนิดจากประเทศอินเดีย
โอ่งอยู่นี่ครับ
มาให้พี่น้องได้ลองทากันฟรีๆไม่เรียกร้องเงินทองใดๆทั้งสิ้นค่ะ
นะครับ ร้านคอหมูย่าง
สำหรับคุณประโยชน์ของน้ำมันโยคีนะคะ
เนี่ยหางหมูครับ
ใช้ทาแก้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวอาการปวดเมื่อยต่างๆอย่างเช่นปวดหลังปวดเอว
นี่ปลาเข็มนี่ติดถนนนะถนนซอยด้านข้าง
ปวดตามข้อปวดหัวเข่าปวดตามเส้นปวดกระดูกมือบวมเท้าบวมมือชาเท้าชา
นะครับ ไส้กรอกอีสานครับนี่ใช้กระทะทอดนะครับ
อัมพฤกษ์ ปวดหัวมึนงงปวดต้นคอไซนัสภูมิแพ้เส้นเลือดขอดทาแล้วหายนะคะทาแล้วหายค่ะ
กริลกับกระทะเลยครับ ใช้วิธีการกริลเอา ครับไส้กรอกลูกชิ้น
หรือว่าจะปวดตามกระเบนเหน็บเจ็บกระดูกสันหลังกระดูกทับเส้นทับกระดูก
อาหารทะเลก็มีครับ
อัมพฤกษ์เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนพ่อค้าแม่ขายบ้านใกล้เรือนเคียง
กุ้งหมึกครับนี่ฮะ หลากหลาย
ที่อยู่ภายใต้ระบบกระแสเสียงมีอาการดังกล่าวเหล่านี้
ไก่ทอดโบราณแม่นีครับ นะนี่ไก่แดง
เชิญเดินตรงมาที่หน่วยรถประชาสัมพันธ์น้ำมันโยคีของเราเลยนะคะเรามีบริการให้ทากันฟรี 5 นาทีเห็นผล อย่าไปอายนะคะเขาบอกว่าอายยาลองทาดูก็ไม่หายค่ะ อาการปวดขามาก
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีครับนี่ครับ
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า นะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับ
เนี่ยต้มเครื่องในหมู
เป็นเฉาก๊วยแท้บางคนอาจจะบอกเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง
นะครับ หมูทอดครับ หมูสามชั้นทอดนี่ฮะมีลาบหมู น้ำตกคอหมูย่างน้ำตกหมูไก่แซ่บมีฮะ เนี่ย ลูกชิ้นไส้กรอกต่างๆครับ มีร้านป้านี้เน้นนะฮะ ปลาดุกทอดกรอบปลาราดพริกนะฮะมีหลายอย่างกับข้าว เราเลาะไปเรื่อยๆครับ ซาบะย่างครับ ปลาร้าครับ ยำขนมจีน ปลานิลนึ่ง นะครับมาแล้ว เนี่ยร้านเดียวที่เราแนะนำเรามาที่นี่ครับเนี่ยร้านนี้ครับ หอยนางรมอ่างศิลาครับ ตลาดนี้เราไม่เคยรู้ว่ามีฮะเขาแนะนำมาเลยลองเข้ามาดูครับนี่ครับ น้องคนนี้แนะนำมาเนี่ยฮะ ตลาดนี้คนเยอะเหมือนกันเนาะ ไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ย นะครับ วันอื่นเขาอยู่นี่ครับตลาดนี้ครับตลาดหน้านิคม แล้วเขาไปอยู่ที่ตลาดบางปูแลนด์ก็คือวันพุธกับ วันเสาร์ครับผมนี่ฮะ ร้านนี้ แกะสดๆเลยครับร้านนี้แกะใหม่ๆน่ากินมากครับร้านนี้สดๆใหม่ๆเลยครับ เนี่ยลูกค้ามาแล้วครับ ขอบคุณนะครับไปก่อนแล้ว นะฮะทาโกะครับผม ทาโกะซูชิ นะครับ เตาทาโกะอยู่นี่ครับ เกรงใจลูกค้าครับนี่ครับ ไข่หวานเนี่ยซูชิต่างๆครับ ทำตรงนี้นะครับ อยากได้ไหนก็เลือกเลยครับนี่ฮะ ชิ้นปิ้งครับ นะครับ นี่ครับ ร้านเอกเอิงครับผม เป็นร้านกุ้งเผาครับปลาสลิดบางบ่อเนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ครับ มีไข่ข้าวด้วยนะนะฮะ ไม้ละ20 บาทครับผม นะกุ้งเผาครับ นะไข่ข้าวครับเนี่ย อันนี้ร้านใหญ่นะ นะครับ แมลงทอดครับ ดักแด้ครับ สดิ้งแล้วก็จิ้งหรีดครับ กับแก้มมาแล้วนะครับ ปลาสลิดบางบ่อครับผมบริการทอดฟรี ร้านนี้ร้านใหญ่มากเลย
ครับผมมาดูก่อนนะครับผม ต้องลองชิมด้วยครับผม ชิมด้วย
นี่ครับ ที่ร้านเอกเอิงครับผมอยู่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับผม
ชิมด้วยต้องมีเบียร์ด้วยดิ
ต้องชิมด้วยเบียร์ด้วย
<laughs>
เสียแอมเลย
นี่ครับทอดบริการทอดฟรีนะครับเนี่ยฮะ
ครับครับพี่ ของพี่สองตัวนะครับพี่บ้างสามนะครับผมพี่บ้างสองไม่ปนกันนะครับ
นี่ครับ
ให้พี่ก่อน เธอแบงค์พัน แป๊บนึงนะครับผม
นี่ครับ ขอบคุณนะครับ
พี่มีแบงค์500เนี่ย
นี่ฮะ เนื้อต้มแซ่บครับผม ขีดละ50 บาทแล้วนี่ น้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าวขูดนะฮะ บริการแกะ นะฮะขูดให้เรียบร้อยฮะ เนี่ยต้มยำเป็ดต้มยำเอ็นเป็ดต้มเอ็น ลาบเป็ดครับมีหลากหลาย ยำไส้กรอกครับ ขนมครกไข่ทรงเครื่อง เนี่ยไข่ทรงเครื่องครับ20 บาท กล้วยไม้10 บาทเนี่ยขนมครกครับผม ร้านขนมครกไส้ทะลักเจ๊แดงครับผม ขอบคุณครับ อะไรกับที่ปาดหน้าครับผม อีสานแท้ๆร้านนี้ครับเนี่ยโชว์เนื้อนะเนี่ย แกงร้านแกงเห็ดครับ นี่ แกงป่าต่างๆครับนะฮะ ปลาไหลปลาดุกหมูป่าครับ แกงป่าอร่อยมากครับนี่ครับ นะครับทำมันใหม่ๆเลยครับ จำหน้าพ่อค้าครับร้านข้าวบอกแกงป่าอร่อยมากครับ ขอบคุณครับ เทรดเดอร์สายแดกครับชื่อเทรดเดอร์เทรดเดอร์แบบเทรดหุ้นเนี่ย เราเข้าไปดูได้ครับผมขอบคุณครับ ร้านเห็ดครับ นี่จิ้งหรีดครับแปลกแด้ขายเป็นโลขายเป็นโลครับนี่ฮะครึ่งโล60 บาท เนี่ย นี่ข้าวต้มทรงเครื่อง วุ้นมะพร้าวนี่ครับขนม นี่ข้าวเม่า ตลาดเขาใหญ่มากครับ เดินไม่รอบ นะครับ ข้าวแกง ขาหมูครับ แกงต่างๆ ต้มหน่อไม้ ปลาทูน้ำพริกต่างๆครับผม ปลาทอดครับ อาหารทะเลก็มีนะ มีทั้งของสดของปรุงสำเร็จครับ ครับปลาหมึกครับ ตลาดเขาใหญ่ครับ ครับหอย ร้านหมูทอดนี่คนเยอะเหมือนกัน นะครับต้มจืดครับ หมูแดดเดียวครับ เริ่มต้น25 บาทครับผมนะครับ ลูกค้าแน่นฮะ อันนี้คอหมูย่าง
แต่เดียวล่าหมูทอด20 บาทเลยจ้า
นะครับ ขนมต่างๆครับ นะกุ้งเต้นกุ้งแพกุ้งทอด ครับนะฮะร้านกุ้งเต้นครับ ผลไม้ตัดแต่งก็มีนะ20 บาท นะครับ ฝั่งนู้นก็มีอีกโซนนึงนะฝั่งนี้ก็อีก โอ้ ฝั่งนู้นมีอีกตลาดหนึ่ง คนแน่นมากครับ นะร้านนี้ของเยอะมากครับเนี่ยฮะ ปลานึ่งปลา อาหารแนวอีสานครับผม อย่างร้านนี้ร้านต้มแซ่บเนี่ย นะครับ เป็นไก่เป็นตรงนี้เป็นเน้นไก่ครับ กระดูกหมู ลาบเป็ดนะฮะก้อยหอย ครับ หอยยูทูบครับผม เทรดเดอร์สายแดกครับ แวะเข้าไปดูได้ครับผม เทรดเดอร์สายแดกเทรดแบบเทรดหุ้นนะครับ ครับผม นะครับ มีลาบเป็ดมีนี่ฮะก้อยหอย อยู่ที่ตลาดนิคมบางปูครับผม มีลาบหมูลาบเป็ดครับนะฮะ ทำกันใหม่ๆนี่ครับนี่ฮะ นี่ขนมขาหมูครับผม ไม่ค่อยเห็นนานแล้วฮะ ตือคาโคเขาเรียกตือคาโคคนจีน นะครับ ขอบคุณนะครับ นะฮะ ไก่ย่างครับไก่ทอดไม่ใช่ไก่ย่างไก่ทอด สับให้ลูกน้องครับเนี่ยฮะ ไอ้ตัวนี้ไปทั่วแล้วครับเนี่ยฮะเจ้าพ่อตลาดนี้ กล้วยเชื่อมจ้า กล้วยไข่เชื่อมครับนี่ฮะ เชื่อมมาตอนนี้แล้วครับโชว์แล้วครับนี่ฮะ แต่ก็ทองเหลืองนะ มีลูกชุบด้วย นี่บาร์บีคิวก็มีครับ นี่ครับบาร์บีคิวครับผม หมูไก่ น่ากินเหมือนกันครับ ครับ มันพร้าวคืออะไรไม่รู้จักครับ เป็นมันแบบหนึ่งครับ เนี่ยต้มแซ่บกระดูกหมูครับ ผมไปไม่ได้ครับเสียงโดน ข้างในเสียงดนตรีดังครับต้องถอยครับ อันนี้เสียงดนตรีครับ
ทอด5 บาทเลยครับ
ขนมจีนน้ำยาครับ ลูก30น้ำพริกคั่วกลิ้งมีหลากหลาย